เรื่องสุดท้ายนะครับของบทนี้จะเป็นการย้อนหาค่า z เมื่อเรารู้พื้นที่ ที่ผ่านมาเมื่อเราขึ้นเรื่องการแจงแบบปกติมาตรฐานแบบมาตรฐานเนี่ย เราจะรู้ค่า z ก่อน แล้วเราก็หาความน่าจะเป็น การหาความน่าจะเป็นของมันคือการรู้พื้นคือการหาพื้นที่ใต้โค้ง คราวนี้มันจะต่างกันตรงที่เรารู้ความน่าจะเป็น การรู้ความน่าจะเป็นก็คือการรู้พื้นที่ การรู้พื้นที่ก็คือ การย้อนกลับไปหาว่า z ตัวนั้นเนี่ย ตำแหน่งไหนถึงทำให้เกิดพื้นที่เท่านี้ อยากให้ทุกคนดูตัวอย่าง ในในหัวข้อนี้เลย เพราะมันจะเป็นพื้นฐานสำคัญในการคำนวณบทที่เจ็ดและบทที่แปด มันจะเป็นพื้นฐานสำคัญในการคำนวณบทที่เจ็ดและบทที่แปด ตัวอย่างที่ ยี่สิบห้าจุดหนึ่ง ในหนังสือหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า หนึ่งร้อยสี่สิบหก เขาให้หาค่า z หนูดูลักษณะคำถาม สมัยก่อนเมื่อกี้สมัยตอนแรกเนี่ย เรามักจะเจอคำถามนี้ น้อยกว่าตัวเลข หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง เท่ากับเท่าไหร่ แต่คราวนี้ไม่ใช่แล้ว คราวนี้คือตรงนี้รู้ แต่อันนี้ไม่รู้ พอบที่ z น้อยกว่าเลขไหนก็ไม่รู้อะได้ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งสองสาม ไม่อยากจะรู้จังเลยว่าเลขตรงนั้นเท่าไหร่ เพื่อความเข้าใจครูวาดภาพ ตอนนี้ แซด ศูนย์ ตำแหน่งเนี้ย ไม่รู้เท่าไหร่ แต่มันทำให้พื้นที่ฝั่งที่น้อยกว่าค่าของมันเป็น ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งสองสาม แต่มันทำให้พื้นที่ฝั่งที่น้อยกว่าค่าของมันเป็น ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งสองสาม เราก็ไปดูซิว่า ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งสองสาม อยู่ตรงไหนในตาราง ค่าปกติเราจะดูจากข้างนอก จากฝั่งซ้าย ดูจากข้างบน แล้วเข้าไปหาพื้นที่ข้างใน คราวนี้เราเปลี่ยนใหม่เป็นการดูข้างใน ว่าเฮ้ย ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งสองสาม อยู่ไหน แล้วค่อยย้อนไปดูข้างนอก แล้วก็มาตอบ หนูลองไปดู ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งสองสาม หนูจะพบว่า ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งสองสาม อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าหก เพราะฉะนั้นเราก็จะให้ค่า แซด ศูนย์ เป็น ศูนย์จุดห้าหก ก็คือณตำแหน่งเนี้ยที่ z เป็น ศูนย์จุดห้าหก มันจะทำให้พื้นที่ซ้ายมือของมันเป็น ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งสองสาม ยี่สิบห้าจุดสอง หลายคนบอกว่า เฮ้ย ผมเข้าใจแล้วครับ ยี่สิบห้าจุดสอง ทำคล้าย ยี่สิบห้าจุดหนึ่ง เลย เอา ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ไปดู แต่ประเด็นคือว่าหนูเอา ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ไปหาในตารางเนี่ย หนูหาไม่เจอ ค่าในตารางถ้าหนูสังเกตมันสี่ตำแหน่ง ศูนย์จุดเก้าศูนย์ เอ้า ไม่มีนี่หว่า หาไม่เจอ แล้วให้ทำยังไงทีนี้ ให้เราดูตัวใกล้เคียง ค่าที่ใกล้ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ที่สุด อยู่แถวๆนี้ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ที่เราต้องการมันจะอยู่ใกล้ๆกับ ศูนย์จุดแปดเก้าเก้าเจ็ด กับ ศูนย์จุดเก้าศูนย์หนึ่งห้า เวลาดูให้หนูดูว่า ใกล้ฝั่งไหนมากกว่ากันเอาฝั่งนั้นมาตอบ ใกล้ฝั่งไหนมากกว่ากันเอาฝั่งนั้นมาตอบ ในที่นี้เนี่ย ศูนย์จุดเก้าศูนย์ อยู่ใกล้ฝั่งนี้มากกว่า เราก็ตอบตามฝั่งนี้ก็คือ หนึ่งจุดสอง แปด หนึ่งจุดสองแปด โอเคไหม ถามว่าอ้าวแล้วดูยังไงล่ะครับว่าใกล้ฝั่งไหนหนูก็หาผลต่างสิ เอา ศูนย์จุดเก้า ไปลบฝั่งซ้ายดูว่าได้ผลต่างเท่าไหร่เอา ศูนย์จุดเก้า ไปลบฝั่งขวาดูว่าได้ผลต่างเท่าไหร่ แล้วค่อยดูว่าผลต่างอันไหนมันน้อยกว่ากันน้อยกว่าก็ใกล้กว่า น้อยกว่าก็ใกล้กว่า ในที่นี้เนี่ยถ้าหนูเอา ศูนย์จุดเก้า ไปลบ ศูนย์จุด แปดเก้าเก้าเจ็ด เราจะได้ ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์ศูนย์ สาม แต่ถ้าเอา ศูนย์จุดเก้า ไปลบ ศูนย์จุดเก้าศูนย์หนึ่งห้า เราจะได้ ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์หนึ่งห้า ฝั่งนี้น้อยฝั่งซ้ายน้อยกว่าฝั่งขวาก็แปลว่ามันใกล้ทางซ้ายมากกว่า แต่เด็กเก่งๆบางคนจะบอกว่าเฮ้ยผมดูก็รู้ครับมันใกล้ฝั่งซ้ายมากกว่าเพราะว่า เก้าสิบเจ็ด ไป เก้าสิบ อ่า แปดเก้าเก้าเจ็ด ไป ศูนย์เก้าศูนย์ เนี่ยเหมือนมันห่างสาม แต่ เก้าสิบ ไปไป เก้าศูนย์หนึ่งห้า เหมือนมันห่าง สิบห้า เพราะฉะนั้นมันก็ต้องใกล้ซ้ายมากกว่าอะไรเงี้ยแล้วแต่เด็กเก่งๆเขาจะมีเซนส์ในการดู ขออนุญาตข้ามมาข้อ ยี่สิบห้าจุดหก เลย คราวนี้เครื่องหมายเปลี่ยนไปจาก ยี่สิบห้าจุดหนึ่ง ยี่สิบห้าจุดสอง เป็นเครื่องหมายมากกว่า ขอดูภาพสักนิดนึงฮะ ภาพคือมันมี แซด ศูนย์ อยู่ที่หนึ่ง ที่ทำให้พื้นที่ฝั่งมากกว่า คือพื้นที่ฝั่งขวาเนี่ย เป็น ศูนย์จุดเก้าสี่แปดสี่ ครูก็เอา ศูนย์จุดเก้าสี่แปดสี่ ไปเปิดในตาราง เจอมันที่ หนึ่งจุดหกสาม แต่เวลาครูตอบครูต้องเปลี่ยนเป็นค่าลบคือลบ หนึ่งจุดหกสาม เหมือนสมัยที่เราเปิดตาราง พอเป็นเครื่องหมายมากกว่าปั๊บเจอลบให้กลายเป็นให้ถามลบให้เปิดที่บวกถามบวกให้เปิดที่ลบ ครั้งนี้ก็เหมือนกันพอเป็นเครื่องหมายมากกว่าปั๊บเจอที่ลบก็ตอบบวกเจอที่บวกเราก็ตอบลบ ยี่สิบห้าจุดแปด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อ้าว ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ภาพคือแบบนี้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หนูหาไม่เจอหนูก็ต้องดูที่ใกล้เคียงที่สุดใกล้เคียงที่สุดมันอยู่แถวๆนี้ สิ่งที่หนูต้องดูคือใกล้ซ้ายหรือใกล้ขวา จาก ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง ไป ศูนย์หนึ่ง จาก ศูนย์หนึ่ง ไป ศูนย์ศูนย์เก้าเก้า เด็กเก่งๆจะมองคร่าวๆออกเลย อันนี้เหมือนห่างสอง อันนี้เหมือนห่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นมันจะใกล้ขวามากกว่า เขาก็ตอบตามตัวขวาคือ ลบสองจุดสามสาม แต่เนื่องจากข้อนี้เป็นเครื่องหมายมากกว่า ต้องตอบเป็นค่าบวกก็คือ สองจุดสามสาม ลองกลับมาทำข้อที่เราข้ามไปเมื่อกี้ ยี่สิบห้าจุดสาม จะตอบ สองจุดหนึ่งสี่ ยี่สิบห้าจุดสี่ จะตอบ ลบสองจุดศูนย์เจ็ด ยี่สิบห้าจุดห้า จะตอบ หนึ่งจุดหนึ่งห้า และ ยี่สิบห้าจุดเจ็ด จะตอบ ศูนย์ อ่าโทษ ลบหนึ่งจุดสองแปด ลองเปิดดูนะครับตาราง ข้อแถม สมมุติว่าเขาให้หา prop ที่ z น้อยกว่า z ศูนย์ จงหา z ค่า z ศูนย์ ที่ทำให้ prop ที่ z น้อยกว่า z ศูนย์ และมีพื้นที่เป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า ถ้าเราวาดภาพคือตรงนี้ หนูก็จะมา pattern เดิมเลย เฮ้ย ศูนย์จุดศูนย์ห้า อยู่ไหนวะเนี่ย ไปไล่ดู พบว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า อยู่ระหว่างค่าสองค่านั้น ศูนย์จุดศูนย์ห้าศูนย์ห้า กับ ศูนย์จุดศูนย์สี่เก้าห้า ศูนย์จุดศูนย์ห้าศูนย์ห้า กับ ศูนย์จุดศูนย์สี่เก้าห้า หนูต้องห่างหาว่ามันห่างซ้ายกับห่างขวาห่างอะไรมากกว่ากัน หนูลองดูดีๆ แล้วหนูตอบซิว่าห่างฝั่งไหนมากกัน อ่า ห่างเท่ากัน ถูกไหม ไอ้นี่ศูนย์ห้าเฉยๆ ไอ้นี่ศูนย์ห้าศูนย์ห้า มันก็เหมือนห่างห้า ไอ้นี่สี่เก้าห้า อันนี้ศูนย์ห้า มันก็เหมือนเพิ่มอีกห้า ก็จะกลายเป็นศูนย์ห้า เพราะฉะนั้นห่างเท่ากัน ถ้าห่างเท่ากันแบบนี้ ให้หนูเอาค่าทั้งสองค่าคือลบหนึ่งจุดหกสี่ กับลบหนึ่งจุดหกห้า มาเฉลี่ย คือบวกกันแล้วหารสอง คำตอบจะออกมาเป็นลบหนึ่งจุดหกสี่ห้า ลบหนึ่งจุดหกสี่ห้า